นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาปะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาปะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาบะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาบะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาบะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหา ราภ ภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโค